ขึ้นรถ สวยครับศรีสะเกษคนสวย ไปเที่ยวได้มากี่วันเลย
อะไร อ๋อ เอาไปกินกับอะไรครับเนี่ย
กินกับน้ำพริกครับ
เอาจำกันน้ำพริก
ให้ทุกท่านไม่ว่าจะเดินทาง ไปทางใกล้หรือทางไกล
จะเป็นสียังไงนี่
อ๋อ มันจะขึ้นแถบสีค่ะ
สามารถแยกเป็นด่านตรวจได้ ที่ได้เลย
ตรงไหนก็สามารถที่จะตรวจสอบได้ครับว่ารถเนี่ย ว่ารถคันจะแจ้งยังผู้ประกอบการของที่จดทะเบียนอยู่ในจังหวัด
วัคซีนครบถ้วนหรือยังหรือว่ามีการตรวจ ATK PD
จะกลับมานี่เนาะครับเดินทางปลอดภัยเนาะ
สวัสดีปีใหม่ด้วย
ไทยสุรินทร์ครับผมอ้าวสุรินทร์ครับใกล้ๆ ลูกไปทำงาน นนทบุรี รอพุธ
กระสอบอะไรครับเนี่ย
ข้าวสาร
ข้าวสาร
บ้านเราก็เดินทางกลับก็เอาเข้าไปด้วย
ครับ20ได้ไหมเนี่ย
แม่ใส่ให้มา
เข้ามาอยู่ ที่สองเลยเวลาที่สอง
ที่สถานีศรีสะเกษบัตรผู้สารลงจากขบวนรถนะครับ
ของท่านนะครับขึ้นจากฐานที่นั่งบนขบวนรถให้
ผ่านเครื่องเทอร์โมสแกนครับตรวจวัดอุณหภูมิร่างกาย ที่จุดคัดกรองหน้าห้อง
เจ็บมี
ตอนนี้มีอุบัติเหตุเกิดขึ้น 22 ครั้ง บาดเจ็บ 21 เสียชีวิต 7 ราย อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ อยู่ในเป้าหมายการเกิดขึ้นก็เป็นการเกิดขึ้นของอุบัติเหตุขนาดไม่ใหญ่แต่ก็ บางเคสก็มีความรุนแรงเนื่องจากว่าเป็นถนนทางตรงก็อาจจะทำให้ส่งผลให้การมีการเสียชีวิตแล้วก็ที่สำคัญจักรยานยนต์เนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องทั้ง 100%
วันนี้ท่านวัฒนาพุทธิชาตินะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษได้มอบหมายให้ผมมา ตรวจเยี่ยมนะครับในส่วนของ สถานีขนส่งทั้งในส่วนของขนส่งแล้วก็รถไฟนะครับเพราะว่าตอนนี้เป็นช่วงที่พี่น้องกำลังจะเดินทางกลับนะครับก็ถือว่ามาส่ง พี่น้องกลับไปทำงานได้ส่วนใหญ่นะครับซึ่ง หลักๆของเราก็จะมีสถานีขนส่ง ซึ่ง ถือว่าเป็นโดยสาธารณะที่ก็ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็เท่าที่ดูออกตรวจวันนี้นี่ จุดสถานีขนส่งการเตรียมความพร้อมตั้งแต่ ช่วงคัดกรองคนที่จะเดินทางนะครับ ทางสถานีก็มีมาตรการอย่างดีนะครับ โดยเฉพาะผู้ที่จะเดินทางเนี่ยก็มีการตรวจวัดอุณหภูมินะครับ มีการตรวจเช็คในส่วนของ ไข้นะครับ ว่ามีหรือเปล่า แล้วก็สอบถามเรื่องการได้รับวัคซีนอะไรพวกนี้นะครับ ก็เป็นมาตรการที่ดูแลในส่วนของผู้โดยสารเองที่จะเดินทางขึ้นบนรถนะครับ ทีนี้ในส่วนของความพร้อม ของตัวพนักงานเองนะครับ โดยเฉพาะพนักงานขับรถเนี่ยนะครับ ซึ่งถือว่าสำคัญ ก็มีมาตรการโดย ในการตรวจความพร้อมของพนักงานขับรถก็ตั้งแต่การตรวจวัดเรื่องสารเสพติดเรื่องแอลกอฮอล์